ของในส่วนของแนะนำส่วนสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตรก่อนนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ในเรื่องของภารกิจของสำนักงานจัดหางานเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมให้กับ ชาวบ้านนะคะในเรื่องของการฝึกอาชีพอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการต่อยอดเนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่าอย่างชาวบ้านอย่างเช่นเนี่ยอย่างกลุ่มของพี่นกเนี่ย
ได้มีอาชีพ
มีความต้องการที่อยากที่จะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นจริงๆแล้วก็ต้อง ขอบคุณทางอุตสาหกรรมด้วยที่มา ให้ประโยชน์เนาะในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของ การสร้างผลงานเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติด้วยอันนี้ทางจัดหางานเราก็มีส่วนคือยินดีแล้วก็อยากที่จะมาส่งเสริมอาจจะต่อยอดอาจจะเพิ่มเติมนะคะหรืออยากที่จะกระจายการทำให้มากขึ้นเช่นอย่างตอนนี้พี่นกอาจจะยังมีกลุ่ม ยังอาจจะมีกลุ่มที่มีทำอยู่แล้วแต่อาจจะต้องขยายกลุ่มเพิ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะทางจัดหางานเราเองเนี่ยก็จะต้องมาส่งเสริมซึ่งเราก็จะมีเกี่ยวกับการกิจกรรมเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้นะคะ
อืม
2กิจกรรมของผู้สูงอายุ นะคะ3ก็จะเป็นกิจกรรม วัยสุขวัยเกษียณนะคะก่อนที่จะเกษียณอายุใช่ไหมคะคนเราจะเกษียณอายุตอน60เราก็จะต้องหากลุ่มคนก่อนอายุ60เนี่ยเพื่อที่เวลาเกษียณแล้วเนี่ยจะได้มีงานทำมีงานอาชีพเสริมทำนะคะอันนี้ก็คือกลุ่มที่ทางจัดหางานส่งเสริมหรือจะเป็นกลุ่มเปราะบางทางจัดหางานก็ยินดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนพิการนะคะ
อืม
กลุ่ม ผู้พ้นโทษนะคะ แล้วก็ กลุ่มคุมประพฤตินะ
อ๋อ
ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ ทางจัดหางานก็จะต้องหาเกี่ยวกับอาชีพอิสระนะคะ
รองรับเขา
รองรับเขาด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะหรือถ้าเกิดว่า เรามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วบางทีบางคนอาจจะทำไม่เป็นเนาะก็อาจจะต้องให้พี่นกช่วยสอนหรือถ้าเกิดว่าไม่ถนัดเลยเรื่องการฝึกการทำเราก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของเป็นการตลาดละทางเนี่ยอาจารย์มารุก็ต้องเข้ามาช่วยดูแล้วว่าจะส่งเสริมยังไงถ้าเกิดว่าเขาอยากเอาไปขาย
อืม
เอาไปขายแต่ว่าเขาทำไม่เป็นอ่ะแต่เขาอยากที่จะเอาไปขายต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จัดหางานก็จะต้องเข้ามาส่งเสริมทุกอย่างเลย
ก็เท่ากับว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มโมเดลเริ่มต้น
ใช่เลย
แล้วถ้าหากว่า กลุ่มอื่นๆจะทำตามบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยินดี
อยากให้พี่ช่วยแนะนำในตั้งแต่เริ่มตั้งกลุ่มเลยแล้วจะถามใครดี
อาจารย์เล็ก
อาจารย์เล็กเหรอ
ครับ
ถ้าหากว่าจะมีกลุ่มชุมชนที่เขามีผลิตภัณฑ์มีของดีอยู่แล้วในหมู่บ้านของเขาเนี่ยแล้วเขาอยากจะต่อยอดและทำแบบนี้บ้างอะค่ะต้องเริ่มอย่างไรบ้างอะค่ะ
จริงๆกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในบ้านเรามีหลายกลุ่มเท่าที่ผมเช็คจากข้อมูลใน เขาเรียกที่เป็นจดทะเบียนมีประมาณ34กลุ่มนะครับแต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าอะไรนะมียิบย่อยที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนซึ่งอาจจะเป็นพาณิชย์เยอะมากนะครับถือว่าเป็นร้อยร้อยกลุ่มเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเองแสดงว่า วิสาหกิจชุมชน OTOP หรือ SME มีอยู่ในบ้านเราค่อนข้างเยอะที่ไม่ได้รับการเปิดเผยซึ่ง เราก็ไปเห็นมาแล้วครับท่านอาจารย์เล้งแล้วก็อย่างกลุ่มพี่นกเนี่ยก็จะเป็นทั้งวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เป็นพาณิชย์ ก็คือถือว่าได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับก็คือสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็สามารถส่งเสริมได้ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหรือแรงงานเองก็ตามเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเป็นมุมที่ชัดเจนแต่ว่ากลุ่มที่ยังไม่ได้ชัดเจนเนี่ยสามารถที่จะว่าเราก็ต้องค้นหาแล้วก็เชิญชวนนะครับให้เข้ามามีส่วนร่วมในการหนึ่งติดต่อทางแรงงานติดต่อทางอุตสาหกรรมจัดหางานนะครับติดต่อทางจัดหางานแล้วก็ติดต่อทางอุตสาหกรรม ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิจิตรหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับสามารถที่จะตรวจสอบสามารถที่จะเข้ามาประสานงานได้ในเรื่องของอาชีพส่วนในแต่ละวิสาหกิจชุมชนจะมีของดี ประจำกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นจักสานพลาสติกใช่ไหมครับพี่นกไม่ว่าจะเป็นปอกล้วยอย่างของพี่นกนี่ถือว่าเป็น ในจุดหนึ่งของจังหวัดพิจิตรเลยเนาะถือว่าเป็น
ปอกล้วย
เบอร์ ปอกล้วยเนาะถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยตอนนี้นะครับ
ก็
และ
เสริมนิดนึงอาจารย์ครับที่ว่าขออนุญาตอาจจะต้องมีการรวมกลุ่มก่อนนะครับรวมกลุ่มเนาะเพื่อที่จะ ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานต่างๆนะครับ มีการรวมกลุ่มเสร็จปุ๊บก็อาจจะต้องไปจัดตั้งกลุ่มจดทะเบียนกลุ่มอะไรเงี้ยครับเป็นวิสาหกิจหรือจะเป็นทะเบียนพาณิชย์นะครับ
อือฮึ
ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็สามารถที่จะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอยู่แล้วนะครับ อย่างทางของผมเนี่ยอุตสาหกรรมผ้า ก็มีทั้งสองฝั่งมีทั้งวิสาหกิจชุมชนกับมีทั้งทะเบียนพาณิชย์เนี่ยครับจนเป็นที่เป็น SP นะครับสามารถที่จะได้รับการสนับสนุนครับเพราะมีโครงการเยอะมากครับ